สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านโศกแมวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ สิเป็นคลิปมีสาระได้ <laughs> มีสาระที่สุดเท่าที่เฮ็ดคอมเฮ็ดช่อง YouTube มาเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องวันเกิดเนาะครับเนาะ เนื่องจากว่าเป็นปีใหม่แล้วนะครับ ปี 68 เนาะครับ ก็เลยว่าอยากมาเว้ามาจ๋ากับ FC ว่า อัน ปีปฏิทินเนี่ยครับ เขาเรียกว่าปีเกิด ปีหยังเฮานี่เนาะ ปีนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ผมสังเกตเบิ่งของผมนะ อายุผมกะ 45 ปีพอดีนะครับ ในปี 2568 นะครับเนาะ ว่าซี่ซะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ มันตรงนะ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือบ่แม่น ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันเป็นวงรอบของปฏิทินอยู่แล้วนะครับ คือว่าง่ายๆ ปี 2500 ไอ้ปีที่เฮาครบอายุ 45 ปีบริบูรณ์ วันตรง ปีตรง เดือนตรงนะครับ วันเดือนปี วันที่ก็ตรงนะครับ วันที่ วัน เดือน และเดือนจะตรงนะครับ หมายความว่าถ้า FC เกิดวันที่ 1 วันอังคารที่ 1 เดือนมีนาเนี่ย มันก็สิตรงเลยนะครับ ว่าเป็นวันอังคารที่ 1 มีนานะครับ มันจะตรงกันเลยนะครับ นี่ บ่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อผมนะครับ FC ก็ลองไปเบิ่งไล่เบิ่งว่าอีกจักปีเฮาสิครบ 45 หรือเฮาครบ 45 มาแล้ว 2 ปีหรือ 3 ปีก็ย้อนๆ ไปเบิ่งนะครับ จั่งสิได้มาสรุปว่าคลิปนี้นี่ผมเว้านี่มีสาระบ่นะครับ ที่นี่ถามว่า แล้วผู้ที่เกิดวันที่ 29 ไอ้หยังนี่ตรงบ่นะครับ เดี๋ยวผมก็สิไปหาตัวอย่างนะครับ case study นะครับ ก็คือมีอ้ายผมอยู่นะครับ ที่เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับ ว่าปีใดที่อันเราครบรอบตรงเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิลองโทรถามเบิ่งนะครับ ลองโทรถามลาวเบิ่งว่า มันครบ มันตรงบ่นะครับเนาะ อันนี้ก็คืออยากฮู้นะครับ เป็น case study เพื่อที่จะมาบอกกล่าวนะครับ ส่วนในข้อมูลนะครับ มันสิตรงกันอยู่บ่แม่นน้อยเนาะครับเนาะ มันสิตรงตอนอายุครบ 6 ปีนะครับ 6 ปีก็ครบนะครับ แล้วก็มา 17 ปีก็ครบนะครับ 6 ปีครบนะครับ แล้วก็มา 11 ปีนะครับ แล้วก็มา 28 ปี แล้วก็สิมา 34 ปีนะครับ แล้วก็สิมา 45 ปีนะครับ ถ้าผมไล่บ่ผิดแม่นบ่ครับ บางอย่างนะ ฮอดเนาะ อาจสิข้ามไปหน่อยหนึ่งนะ ผมไล่เบิ่งแล้วเนาะครับ ก็คือ 6 ปี 11 ปี 17 ปี 28 ปี 29 30 31 32 33 34 ปี แล้วก็มา 35 36 37 38 39 ปีนะครับ 39 จะ 45 ปีนี่จะสิแม่นอีกเทื่อหนึ่งครับ คนในยุคเฮาเนี่ยครับ เว้าง่ายๆ อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ให้ไปไล่เบิ่งอายุช่วง 45 เนาะครับ ตรงเป๊ะนะครับ แต่บัดที่นี่ มันสิตรงคือผมเว้านี่ก็ตรงแค่วันที่ วัน แล้วก็เดือนนะครับ ส่วนปีนักษัตรนั่น จะไปตรงนะครับ จะไปตรงเบิดเลยทั้งวันเดือนปีแล้วก็ปีนักษัตรเป็นปีชวดฉลูขาลเถาะพวกนี้นะครับ ที่ตรงอยู่อายุ 84 ปี ฮอดอายุ 84 มื้อใดละไล่เบิ่งนะครับ มีปู่ย่าตาทวดนอนอยู่ข้างๆ ลองถามลาวเบิ่งดู ว่าลาวเกิดวันเดือนปีหยัง ลองไล่เบิ่งดูว่าปีนี้ มันสิตรงคือผมเว้าบ่นะครับ มันจะตรงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ
เออ ไปซื้ออะไรยานะแม่นางนั่น
ถ้ามันตรงนะครับ อันนี้ก็อยากให้มาคอมเมนต์บอกนะครับว่า สิ่งที่เฮาเว้า สิ่งที่เฮาพูด กำลังพูดกันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นความจริงหรือไม่นะครับ ผมก็อยากรู้คือกันนะครับ เป็นอีกคนหนึ่ง แต่วันไหนที่ผมอายุครบ 84 ปี ผมจะคำนวณดูว่า ผมเกิดตรงกับปีวอกจริงหรือไม่นะครับ ปีวอก วันอังคาร วันที่ 12 นี่ มันตรงกันหรือบ่เนาะครับเนาะ มันตรงกันหรือไม่นะครับ ก็เลยว่า มามื้อนี้ก็เลยมาเว้าให้คุยพูดจา มีเนื้อหาสาระให้กับ FC อยากให้ FC นี่เบิ่งแล้ว หรือว่าหาข้อมูลนี่ มันจะตรงกันหรือไม่นะครับ เจ้าตรงอยู่เลย
บ่ตรง
ฮะ
บ่ตรง
อ้าว บ่ตรงบ่
เออ แม่
จำตอน 15 บ่ตรง อันนี้บาดนี้
บ่ตรงจักปี
เอื้อยผมเพิ่นว่าบ่ตรงว่าซั่น ถ้าบ่ตรงนี่
คือพ่อแม่จำผิด
ผมสิอนุมานว่านะครับ อนุมานนะครับ ว่า ในสมัยก่อนเนาะครับเนาะ ยุคเบบี้บูมนะครับ ไม่ใช่ Gen X นะครับ เป็นเบบี้บูมยุคสมัยที่เขาต้องการประชากรนะครับ เขาเรียกว่ายุคเบบี้บูมนะครับ ยุคที่นี่ละปี 2500 นี่
15 16
2500 ขึ้นไปพุ้นนะครับ ชุดที่เบบี้บูมคือชุดที่เราต้องการประชากรนะครับ ยุคนี้นี่ เขาสิเรียกว่าก่อนที่ว่ามีลูกมากจะยากจนนะ แต่ก่อนเขาบอกให้มีลูกเยอะๆ นะครับ เพื่อต้องการประชากรมาพัฒนาประเทศ หลังจากนั้นก็จั่งสิมาเป็นมีลูกมากจะยากจน แล้วเขาก็สิเห็นในเบิ่งในโทรทัศน์ ก็สิมีลูกสองคนนะครับ เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง อันนั้นคือครอบครัวสุขสันต์แหละนะครับ ถ้าก่อนนั้นขึ้นไปนะจะเป็นยุคเบบี้บูมนี่ ต้องการลูกเก้าคน 10 คนนะครับ เพื่อที่จะอยากได้ประชากรมาพัฒนาประเทศนะครับ ทีนี้ การเครื่องมือเครื่องไม้สื่อสารเนี่ยมันยังไม่ทันสมัยเหมือนยุคนี้นะครับ พ่อแม่เขาก็ได้ลูกหัวปีท้ายปี จำมื้อบ่ได้ ไปแจ้งอยู่กับกำนัน ลูกเจ้าเกิดมื้อใด เพิ่นว่า มื้อใดเฮ้ย ถามกันผัวกับเมีย ถามกันก็บ่จักแล้ว กำนันก็เลยบอกว่า เอาจังซี่ เอามื้อนี้เนาะ เออ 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 กันนะครับ ยกเว้นว่าแม่บางคนที่เขาจื่อได้นะครับ ถ้าเขาจำได้ เขาก็จะบอกว่าเกิดวันที่เท่านี้เท่านี้ เกิดวันที่ 5 วันอังคาร เดือนพฤศจิกา ปี 2520 ถ้าพ่อแม่เขาจำได้แบบนั้นนะครับ อายุตัว 45 ปีนะครับ คิดง่ายๆ เช็คด้วยตัวผมเองเนี่ย เช็คหลายๆ คนเนี่ย ตรงเป๊ะนะครับ ตรงเลยนะครับ แต่ว่าได้ข้อมูลก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่วงอายุ 6 ปี 11 ปี 17 ปีนะครับ พวกนี้ก็จะตรงนะครับ จะตรง เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ในช่วงอายุที่ผมบอกนะครับ 6 ปี 11 ปี 17 ปีนี่ มาเห็นคลิปนี้แล้ว ลองคำนวณดูนะครับ ถ้ามันตรงหรือไม่ตรงยังไงนะครับ คอมเมนต์มาบอกบ่าวนิดแน่นะครับ บ่าวนิดก็อยากฮู้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงไม่ต้องมาโทษบ่าวนิดนะครับ ก็ลองไปถามแม่ดูก่อนนะครับว่าจำวันเกิดข่อยได้บ่ แล้วก็สิอึอึอะอะ จักมันก็เกิด จักมันตรงบ่ตรงนะครับ ก็เลยบ่ได้ว่ากันนะครับ บ่ได้โทษกัน แต่เราจะได้รู้ว่าวันเดือนปีเกิดที่แท้จริงของเราเนี่ย มันตรงกับวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นสาระไปคำนวณดูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวนิดแน่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ